อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Mmigame ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของ Son Heung-Min นะครับก็ซอนร่างนี้เนี่ย overall ไปได้ถึง ร้อย เลยนะครับก็น่าจะเป็นที่หมายปองของใครหลาย ๆ คนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับก็เข้ามาในรอบที่แล้วนะครับผมก็เปิดไม่ได้นะครับร่างนั้นก็ตันอยู่ที่ ร้อย เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ร่างนี้ก็ตันที่ ร้อย เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นร่างนี้เนี่ยเปิดไม่จำกัดผมก็เลยจำเป็นต้องล่าเอานะครับและ Son Heung-Min นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูแล้วกันนะครับระหว่างร่างนี้นะครับที่เป็นที่มาในแพ็คนักเตะเอเชียนะครับแล้วก็อีกร่างหนึ่งที่มาในแพ็คสโมสรสเปอร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูนะครับว่าสองร่างเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปทำการอัพเลเวลอันดับแรกเราก็ไปทำให้เลเวลตันก่อนเลยนะครับสำหรับซอนร่างนี้นะครับผมได้ลองไปส่องค่าพลังดูแล้วนะครับก็เป็นร่างที่ dribbling สูงที่สุดตั้งแต่มีซอนมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปไล่เรียงดูค่าพลังกันครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูค่าพลังแล้วก็ skill ไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับดูจากทรงแล้วซอนร่างนี้เนี่ยก็ใช้กลวยเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดู skill ของ Son Heung-Min กันครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับส่วนสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรอายุ สามสิบ ปีเท้าหลักคือเท้าขวานะครับ ส่วน Playing Style นะครับก็จะเป็น Prolific Winger นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี แอล เอ็ม เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เอส เอส แล้วก็ ซี เอฟ นะครับก็เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ตำแหน่งที่ Prolific Winger จะแสดงผลนะครับก็จะมี แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับถ้าเราจะไปยืนนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะเป็น Off Style ไปนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดได้ก็ลองจับไปเล่นหลายๆตำแหน่งดูนะครับส่วนเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดนะครับก็จะเป็น Very High นะครับฟอร์ม Standard แล้วก็การต้านทานความบาดเจ็บก็ Medium นะครับส่วนสกิลที่น่าสนใจของ Son Heung-Min นะครับก็จะมี Double Touch Chop Turn Long Range Curler Long Range Shooting สกิลตีลังกายิง First Time Shot สกิลเรียกฟาวสกิล track back แล้วก็สกิลกัปตันนะครับเท่าที่ไล่เรียงดูสกิลแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะครับก็ถูกต้องครบถ้วนหมดนะครับถ้าจะใส่ให้ก็ใส่พวก heading ก็ได้นะครับแล้วก็พวก rising shot อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับน่าจะเข้ากับซอนอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสกิลที่ผมอยากให้เพื่อนๆใส่นะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับ Cut Behind and Turn นะครับใส่ให้เขานะครับจะดีมากนะครับสำหรับสกิลของ Son Heung-Min ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการอัพเลเวล Son Heung-Min กันครับก็เดี๋ยวไปไล่เรียงดูพร้อมๆกันนะครับว่าซอนร่างนี้กับซอนร่างที่เป็นแพ็กสเปอร์เนี่ยร่างไหนจะดีกว่ากันนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับเมื่อเราทำเลเวลให้ตันแล้วเราก็จะได้ point มาทั้งหมด ห้าสิบหก point นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการอัพเลเวล Son Heung-Min กันครับก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะทำการอัพเลเวลอันดับแรกก็อัพ auto นำทางก่อนเลยนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับ overall ที่ยังไม่ boost ค่าพลังก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูค่าพลังกันครับว่าจะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับ Offensive Awareness จะอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ Ball Control แปดสิบหก Dribbling เก้าสิบ Tight Possession แปดสิบห้า นะครับก็ถือว่าเลี้ยงบอลครองบอลได้อยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับส่วน low pass นะครับก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ lofted pass เจ็ดสิบสี่ finishing แปดสิบสาม นะครับแล้วก็ลูก curve แปดสิบสี่ นะครับรับรองว่าปั่นโค้งๆเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ Top speed จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับแล้วก็ speed ต้น เก้าสิบสอง นะครับ Kicking Power แปดสิบเจ็ด แล้วก็ balance นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ stamina แปดสิบแปด นะครับก็วิ่งได้ทั้งเกมครับความแข็งแกร่งดุดันนะครับอยู่ที่ หกสิบ นะครับก็ปีกก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีใครมากไปกว่านี้จนเกินไปแล้วก็ไม่มีใครน้อยมากไปกว่านี้จนเกินไปนะครับสำหรับปีกก็อยู่ประมาณนี้นะครับหกสิบ หกสิบ กว่าประมาณนี้แหละครับหรืออาจจะมีบางตัวที่ เจ็ดสิบ กว่าก็อาจจะมีนะครับโอเคครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้เดี๋ยวผมจะอัพ auto ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเล่นไม่ถูกใจยังไงเพื่อนๆค่อย reset ค่าพลังแล้วก็อัพใหม่ก็ได้นะครับแต่สำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้เดี๋ยวผมจะอัพ auto ก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นดูนะครับเพราะว่าเท่าที่ไล่เลียงดูค่าพลังแล้วก็อัพ auto ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการอัพ auto เลยนะครับตรงนี้ยัง reset ค่าพลังฟรีอยู่นะครับก็เพื่อนๆถ้าเล่นไม่ถูกใจก็ reset ใหม่แล้วก็มาอัพใหม่ก็ได้นะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับเมื่อเราทำเลเวลให้ตันแล้ว overall รวม boost ค่าพลังก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร่างที่ตัน หนึ่งร้อย นะครับสำหรับค่าพลังแล้วก็สกิลของ Son Heung-Min ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิว Son Heung-Min ในแบบสไตล์ของผมกันเลยนะครับ สำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับคะแนนเต็ม สิบ ผมให้อยู่ที่ เก้า นะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งตัวที่เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากเลยนะครับถ้าจะไปยืนปีกซ้ายนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดเข้าไปให้กองหน้าโหม่งหรือว่าลูกเลี้ยงตัดเข้าไปยิงเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นปีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับผมนะครับผมว่าเป็นปีกอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับถ้าใครเปิดได้ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้ Son Heung-Min ร่างนี้นะครับคะแนนเลี้ยงบอลครองบอลผมให้อยู่ที่ แปด นะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งตัวที่เลี้ยงบอลครองบอลได้ระดับกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับเท่าที่ผมเล่นดูหลายๆเกมก็เลี้ยงบอลครองบอลใช้ได้เลยนะครับหลายๆจังหวะที่ผมชอบเล่นลูกเก่งของผมนะครับก็คือเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ double touch ปั่นโค้งเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ Son Heung-Min ร่างนี้เท่าที่ผมเล่น Son Heung-Min มาหลายๆร่างนะครับก็ร่างนี้เป็นร่างที่ผมเล่นเข้ามือที่สุดนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเลยครับน่าจะเป็นเพราะเขาเลี้ยงบอลครองบอลดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงบอลครองบอลอยู่แล้วนะครับก็เลยน่าจะเป็นร่างที่ผมเล่นเข้ามือที่สุดก็ก็อาจจะเป็นได้นะครับส่วนคะแนนการจบสกอร์ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งตัวที่จบสกอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับจังหวะยิงไกลก็ทำได้ดีนะครับจังหวะที่ปั่นโค้งไกลๆก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็จะมีบางจังหวะที่อาจจะทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า balance เขามันต่ำไปนะครับ balance แค่เจ็ดสิบกว่าเนี่ยจังหวะการทรงตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเวลาเลี้ยงบอลเขาก็จะเหมือนจะเสียบอลอยู่ตลอดเวลานะครับ <laughs> อันนี้ผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้นะครับ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบเล่นซอนก็อาจจะบอกว่า เขาเป็นตัวที่เล่นดีมากอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับถ้าใครเปิดได้ก็ลองเล่นดูครับเผื่อจะเข้ามือใครหลายๆคนก็ได้นะครับเพราะว่าซอนเนี่ยเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหน จับบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเข้ามืออยู่พอสมควรนะครับซอน ว่าเขาเป็นตัวที่เปิดบอลได้แล้วก็จบสกอร์ดีนะครับก็เป็นตัวที่เล่นไม่ยากนะครับจังหวะที่ฉีกออกริมเส้นเยอะๆเนี่ยเขาก็เปิดให้กองหน้าโหม่งได้นะครับจังหวะที่เลี้ยงมาโล่งๆแล้วตัดเข้าไปยิงเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็ลองเล่นดูครับเผื่อจะเข้ามือใครหลายๆคนเนาะอย่างที่บอกกันแหละครับสำหรับคะแนนการเล่นบอลสั้นบอลยาวของ Son Heung-Min นะครับผมให้อยู่ที่เจ็ดนะครับก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่จ่ายบอลสั้นแล้วก็วางบอลยาวได้ระดับกลางๆนะครับก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการจ่ายบอลนะครับส่วนลูกเปิดของเขาเนี่ยผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับก็เป็นปีกอีกหนึ่งตัวที่เปิดบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเปิดบอลเนี่ยถ้าใส่ skill pinpoint crossing เนี่ยเข้าหัวเข้าหัวแน่นอนครับก็เท้าซ้าย very high ครับรับรองว่าเปิดบอลดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาไปยืนปีกซ้ายนะครับถ้าจะไปยืนปีกซ้ายเนี่ยผมว่าน่าจะครบเครื่องมากกว่านะครับเพราะเท้าซ้ายเป็น very high เนาะอย่างตอนที่เราไปไล่เรียงดู skill นะครับเท้าซ้ายเป็น very high เนี่ย ถ้าจะไปยืนปีกซ้ายก็เปิดบอลก็ดีนะครับแล้วก็ตัดเข้ามายิงก็ยอดเยี่ยมนะครับถือว่าครบเครื่องอยู่พอสมควรนะครับสำหรับในตำแหน่งปีกนะครับ ปีกที่ผมเห็นเป็นเท้าซ้ายเป็น very high เนี่ยผมเห็นมีแต่เนย์มาร์เท่านั้นนะครับนอกจาก Son Heung-Min นะครับหรือว่าอาจจะมีตัวอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้ามีตัวอื่นเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ซื้อมาเล่นบ้างนะครับไม่ใช่อะไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจากพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ